มันมาจาก พี อี พี อี เนี่ยความบริสุทธิ์มันมาจากเส้นนี้ พี อี มันก็ผ่ากลางมาเลยเพราะฉะนั้น ตรงนี้คือความใส ก็ใสเรื่องจิตอันเดียวกันใช่ไหม จิตบริสุทธิ์ก็มีความใส พอเวลามีความใสปุ๊บทีนี้มันจะหายไปเลยล่ะครับ หายไปหายไปทั้งวงกลมเลยครับไม่มีอะไรเลยทีนี้ นะถ้ามันใสแล้วนะ ใสแล้วมันจะหายไปเอาภาพหายไปกันแล้วกัน อย่างเงี้ย จะเขียนภาพหายไปให้ดูไม่ใช่แล้วครับ ไม่งั้นมันจะไม่เข้าใจ ให้มันค้างคาไว้ก่อน ทีนี้พอเวลาใสมันมาปรากฏปุ๊บ มันก็ใส มันก็เป็นพื้นเดียวกันเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น พี อี ไป พลังงานบริสุทธิ์ไปนะครับ แน่นอนมันมาจากคำว่าจิตบริสุทธิ์มันต้อง อะไร pure wisdom คือต้องปัญญาบริสุทธิ์ท่านจะรู้ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นเส้นนี้ เส้นนี้ ลากให้ยาวเลยนะครับปื๊ด คือเส้นเดียวกันทั้งหมดครับท่าน พามาเลยครับปื๊ดเห็นไหม เห็นหรือยัง ทีนี้ถ้าบอกว่ามันว่างว่างก็คือว่าง ว่างคือ empty emptiness มันมีแต่ความว่างเปล่าเหมือนเมื่อวานนี้ลุงใช้กระดานดำนี่มันเป็นว่างทั้งหมดนะจะมองอย่างเป็นปรมัตถ์อย่างเงี้ย เนี่ย เพราะฉะนั้นพอเวลาตัวนี้มันใสปุ๊บหาตัวนี้หายหมดเลยอวิชชาก็หายเกลี้ยงไม่มีเหลือเห็นไหมครับเพราะนี่มันแทนค่าอวิชชามาตลอดเนี่ย เห็นหรือยัง อวิชชาก็หาย แล้ววิชา ทางฝั่งนี้ก็หายเกลี้ยงเหมือนกัน มันก็มีแต่ความว่างเปล่า นั่นแหละ เห็นหรือยังครับความว่างเปล่านี่แหละจะรู้ได้โดยจิตบริสุทธิ์อย่างเดียวอย่างไม่มีทางนะครับไม่รู้จิตต้องบริสุทธิ์อย่างเดียวล้วนๆเลย จึงจะได้ ก็ทำสิครับท่านทีนี้ถ้าอยากจะรู้อยากจะทำ ลุงรู้แล้วก็เล่ามาบอกบอกผ่านจอเลยครับรู้แล้ว มันก็ต้องรู้ตัวเอง ก็ต้องได้ต้องรู้ต้องมีต้องเป็นแหละครับมันถึงมาพูดจาอย่างนี้ได้ นะ confirm โดยฝนที่มันตกนั่นแหละครับ วันที่ยี่สิบสองมีนาที่ ดอยถนนนั่นแหละครับ เหตุเกิดเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าเปรี้ยงป้างแล้วโอ้โห บรรเจิดจรัสสามโลกห้าโลกแล้วครับตรงนั้น <laughs> ลุงก็ออกมาเต็มที่มัน <laughs> inner มันออกมันออกมา นี่ความเป็นตัวตนของลุงออกนะวันนั้นไม่รู้ธรรมชาติ confirm ลุงกันแล้วกันอ่ะเอาฟัง นะครับก็รู้พูดลุงพูดเรื่องธรรมชาติมาตลอดตัวเราคือธรรมชาติธรรมชาติใครจะบอกว่าวิทยาศาสตร์ครอบงำก็เชิญเลยครับลุงไม่เกี่ยวเนี่ย พอได้ไหมครับก็ท่านที่อยู่หน้าจอที่ลุงก็รู้ว่าท่านใช้ชีวิตอยู่ดำรงอยู่เพราะ เพราะเรื่องราววิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น เกิดมาบ้านทั้งหลังเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์สาขาเคมีอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอิฐหินปูนใช่ทั้งนั้นปูนใช่ทั้งนั้นนะครับกระเบื้องใช่ทั้งนั้นนะครับ เบาะเฟอร์นิเจอร์ที่ท่านใช้ ทั้งนั้นแหละครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นวิทยาศาสตร์สาขาเคมี ไฟฟ้ามีกี่เปอร์เซ็นต์ในบ้านท่าน เออไฟฟ้าที่ว่าก็เป็นไฟฟ้าประดิษฐ์ด้วย ส่วนไฟฟ้าสถิตมันสถิตอยู่กับทุกสรรพสิ่งอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วอ่าใช่ไหม ใช่ไหมไฟฟ้าสถิตมันมีอยู่แล้ว สถิตทุกสรรพสิ่งอยู่แล้วเห็นไหมครับ เมื่อกี้นี่เคมีแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไฟฟ้าถึงห้าเปอร์เซ็นต์ไหมครับบ้านท่าน ใช่ไหม อะไรกัน เคเคมีใช่เคมีก็คือพวกวัตถุทั้งหมดแหละ ไฟฟ้า ชีวชีวิตชีวิตแมวมีอยู่ในบ้านท่าน ชีวิตแมว ชีวิตหนูจิตจิตจิตชีวิตยุง ชีวิตตะเข็บตะขาบตุ๊กแก รวมทั้งชีวิตท่านชีวิตผมชีวิตท่านเขาชีวิตตัวมันออกมาว่าเพราะฉะนั้นบ้านที่ท่านอยู่ก็คือมีทั้งชีวะคือตัวท่านเอง เคมี ก็คืออิฐหินปูนทรายเนี่ยครับไฟฟ้า มีถึง สองเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วไฟฟ้าบ้านท่านพวกแอร์เออคอมพิวเตอร์ computing อะไรก็ว่ากันไป เทคโนโลยีก็คือพวกคลื่นที่อยู่ที่บ้านท่านก็คือวิทยาศาสตร์ห้อมล้อมไปด้วยวิทยาศาสตร์ ใช่ไหมกินวิทยาศาสตร์ได้ไหมที่เนี่ย <laughs> มันก็ไม่ได้ต้องกินธรรมชาติกินลมกินอากาศงับอากาศเข้าไปมันก็กลืนเข้าไป กลั้นเข้าไปมันจะแตกตัวเป็นพลังงานได้พลังงานความร้อนด้วย ไอ้ความร้อนก็จะมาดันเลือดทีเนี่ย เลือดที่หัวใจปั๊มปั๊มตุ่มๆเนี่ยเลือดก็ไปหาเซลล์ทุกๆเซลล์หาเนื้อเยื่อ หา ที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ มันจะเข้าสู่กระบวนการที่เขาเรียกว่าฮอร์โมนบ้าง ใช่ไหมครับเอนไซม์บ้างที่เขาว่าทั้งนั้นแหละที่ว่า ใช่ไหมฮะทำให้รูปร่างร่างกายเราเติบโตสมส่วน เห็นไหม เห็นหรือยังมันไปรูปแบบนี้ตัว พี อี เนี่ยตัวทำงานที่ตัวร้าย ตัวที่สุดยอดที่สุด สำหรับหน้าวันนี้ลุงเป็นคนที่ค้นพบ พลังงานบริสุทธิ์นะอันนี้มีการตีพิมพ์ อยู่ที่ วารสาร วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ที่ว่านี้ทั้งเคมีชีวฟิสิกส์นะครับ วารสารของตุรกีครับท่าน นั่นแหละ ชื่อเสียงลุงออกตรงนั้นนะ <laughs> แล้วก็ความรู้ที่ลุงนำเสนอผ่านจอในเวลาเนี้ยก็อยู่ตรงนั้นนะให้รู้เอาใครที่ก็ตามที่อยากจะสนใจใฝ่รู้ก็ พิมพ์ดูสิครับ Scopus S C O P U S ใช่ความรู้ <laughs> ไอ้ตัวสะกดลุงก็เยอะแยะทุกที นั่นแหละไปพิมพ์ดู ดูรู้อยู่หน้าไหนพันกว่าเหมือนกันเนี่ย ตามเองก็แล้วกันเออ keyword ที่ลุงใส่เข้าไป ลุงออก Pure Energy หรือว่านายไกรสร พรหมพิทักษ์วงเล็บลุงออก Pure Energy เป็นผู้ที่ค้นพบพลังงานบริสุทธิ์ คือ Pure Energy เป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วารสาร ระดับโลกเขาตีพิมพ์ไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนทางท่านอยู่หน้าจอที่รบคนไทย ถ้าลุงไม่เล่าให้ฟังท่านก็ไม่รู้ทีนี้ครับ เห็นไหม เมื่อเล่าให้ฟังเรียกก็ท่านก็ติดตามนะครับท่านจะรู้เรื่องราวของลุงหงอกมันไปถึงไหนกันแล้วเรื่องของพลังงานพลังงานรักษามนุษย์กับสิ่งแวดล้อมมันไปถึงไหนไหนแล้วแต่คนไทยหกเจ็ดสิบล้านคนต่างหากที่อยู่ในมุมไหนก็ไม่รู้อยู่ในมุมนี้เปล่าครับท่าน <laughs> หรือว่าอยู่ในมุมนี้ถ้าอยู่ในมุมนี้ก็มีโอกาสรู้ตามนะครับ ถ้าอยู่ในมุมนี้สนิทเลยพี่ <laughs> โอเคไหม ไม่งงนะ เออ พอใจยังครับอืม พอใจนะ เพราะฉะนั้นอย่าสงสัยผู้สงสัยก็สงสัยจัง แฮกเกอร์แฮกเกอร์ขึ้นกระดานที่ไหนมันเป็นแฮกเกอร์เลยครับขณะนี้เวลา เที่ยง กับอีกสี่สิบสามนาที <laughs> เที่ยงกับอีกสี่สิบสามนาที ของวันที่ สามสิบมีนาคมตรงนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้นะครับ โอเคนั่นนี่เห็นไหมเสื้อลายๆอะไรเงี้ย เห็นหรือยัง ไอ้ตุ๊กแก <laughs> วันนี้ไม่รูปตุ๊กแก <laughs> ตุ๊กแกตุ๊กแกงอก มันเป็นทุกอย่างนี่แหละมันเป็นอะไรไปละ โอเคนะเห็นนะเห็นตรงกันแล้วนะครับ ลักษณะอย่างนี้โอเคนะ ก็หวังว่ามาถึงตรงนี้พอไหมครับ เดินทางไปไหนอ๋อ มาจับหัวข้อวิญญาณมาเล่าสู่กันฟังต่อนะครับนะตัวนี้ เปลี่ยนหัวข้อใหม่นะครับ วิญญาณเนี่ยมันเป็นพลังงาน วิญญาณผีวิญญาณ กะโหลกกะลาที่เขาว่ากันเนี่ยครับก็คือพลังงานพลังงานทั้งนั้นแหละ มันมีแต่มองไม่เห็นกับสามารถแสดงออกได้เนี่ย จะรู้ได้โดยการทำสมาธิชั้นสูงที่รู้พวกนี้ได้นะครับสมาธิชั้นไม่สูงพอก็ไม่ได้ สมาธิระดับ top แล้วก็ of the top ด้วยครับจึงจะรู้ตรงนี้ได้สมาธิมันต้องที่สูงที่สุดจุดที่สูงนะจึงจะรู้เรื่องสิ่งที่ลุงกำลังเล่าให้ฟังทั้งหมดได้ได้ ไม่งั้นไม่มีทางเลยนะครับไม่มีทางรู้ได้เลยเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ให้เข้าใจคำว่าสมาธิมันคืออะไร meditation ธรรมดาเนี่ยครับแต่เวลาเข้าลึกมันเกินที่จะพิจารณาได้โดยทั่วๆไปนะครับ ให้ให้รู้ซะว่า <coughs> เอาละบรรยายแค่นี้ก็พอ วิญญาณมันอยู่ที่บ้านต่อไปก็เป็นเรื่องของนามนามก็คือเรื่องของพลังงานนามรูปหยุดแค่นี้ก็พอมีทั้งหมดอยู่สิบเอ็ด สิบสองขั้นตอนนะหัวข้อธรรมปฏิจจสมุปบาทของพระพุทธเจ้าให้กับชาวโลกตัวนี้ อธิบายเรื่องราวของแสนโกฏิจักรวาลบอกให้ทราบนี่ ดวงดาวทั้งหมดโครงสร้างของดวงดาวทั้งหมดบอกให้รู้ไว้ ใน จักรวาลมหาจักรวาลและแสนโกฏิจักรวาลนี่คือปฏิจจสมุปบาทนะครับว่าด้วยเรื่องบิ๊กแบงใช่ไหม เอาตอนนั้นมาประกอบตรงๆก็เอาบิ๊กแบงพูดกัน นะลุงอยู่ต้องพูดคำว่า before Big Bang before Big Bang เป็นชื่อเว็บไซต์ของลุงนะ W สามตัวนั่นนะครับ แล้วก็พิมพ์ไป before Big Bang ตัว B กับเลขสี่ before นะ แล้วก็ Big Bang Bang B B A N N G dot net N E T dot net B for Big Bang W สามตัว ทำตรงนี้ไว้ตั้งแต่ปีสี่หกแล้วนะ สองห้าสี่หก ยังไม่ลบเลย domain name อยู่ตรงนั้นอยู่ <laughs> ไม่รู้พวก